بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมาทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ มาเข้าใจอิสลามกันเถิด พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ รอมฎอนได้ผ่านพ้นเราไปประมาณ หลายวันแล้ว ถามว่า เราได้อะไรบ้าง ในช่วงของรอมฎอนจากไปแล้ว เพราะฉะนั้น หลังจากรอมฎอนจากไปแล้วเนี่ยก็คือ มีการถือศีลอดในเดือนชะวาล นะครับ อีก6วันด้วยกัน ถ้าเราเป็นบุคคลที่ สามารถในการที่จะบวชในเดือนชะวาลอีก6วัน เราก็ได้รางวัลเท่ากับการถือศีลอดตลอดทั้งปี เพราะฉะนั้นในขณะที่สุขภาพเราดี ในขณะที่เรายังมีกำลังวังชามีความสามารถ ให้ทำเถอะครับ การทำความดีในช่วงที่โอกาสทองอยู่กับเรา ดีกว่าเราจะไปผัดวันประกันพรุ่ง พรุ่งนี้วันรืนนี้เพราะว่าการที่เราไม่รู้ว่า เราจะจบชีวิตเมื่อไหร่นั้นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดครับพี่น้อง ฉะนั้นฟาวาอิดุ มุอาวะดะติสซิยามบะดะรอมฎอน ไอประโยชน์ต่างๆที่มันจะคืนมาในช่วงหลังรอมฎอนจากไปแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างพี่น้อง เพราะฉะนั้น ถ้าเราเป็นบุคคลที่ ปฏิบัติตัวดีในช่วงของ30 วันในรอมฎอนที่ผ่านมาแล้วเนี่ย แน่นอนครับความดีของเราก็จะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันมีประโยชน์อันมากมายก่ายกองเลยครับพี่น้อง หลังจากรอมฎอนจากไปแล้วถ้าเราทำให้รอมฎอน ให้กับเราอย่างสมบูรณ์ก็หมายความว่า รอมฎอนนั้นเปรียบเสมือนหัวรถจักรที่ทรงพลัง มันสามารถในการที่จะลากอีก11โบกี้เนี่ย ไปถึงจุดหมายปลายทางได้ ถ้ารอมฎอนเราเป็นอย่างนี้แน่นอนครับ บวชในเดือนซะวานบวชในวันจันทร์กับวันพฤหัสในรอบสัปดาห์2 วันเนี่ย มันจะทำให้อามันของเราถูกรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่มีกฎเกณฑ์ว่าเราอย่าเป็นบุคคลซึ่งที่ อะไรครับทำซิริกต่ออัลลอฮ์ และเป็นบุคคลที่ตัดญาติขาดพี่น้อง ถ้าเราเป็นบุคคลอย่างนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะไม่รับพิจารณาผลงานของเราในช่วงของที่เราถือศีลอดในรอบสัปดาห์วันจันทร์กับวันพฤหัสซึ่งเป็นวันที่อามันอิบาดะห์ของเราจะถูกยกไปเสนออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในรอบสัปดาห์นั้น2 วัน ฉะนั้นพี่น้องครับ วะฟีมุอาวะดะติสซิยาม บะดะรอมฎอนฟาวาอิดุนอดีดะห์ ในการกลับมาถือศีลอดหลังจากรอมฎอนแล้วเนี่ย ประโยชน์มันมากมายก่ายกองเหลือเกินพี่น้องเรามาพิจารณานะ เดือนหนึ่งนั้นมี4 อาทิตย์มี4 สัปดาห์ด้วยกัน4 สัปดาห์นี่8 วัน แล้วก็มีวันอารอฟะห์ มีอายามุนเบตอีกมากมายก่ายกอง ถ้าเราสามารถในการที่จะถือศีลอดได้เนี่ยพี่น้องครับมันเป็นเรื่องที่สุดยอดจริงๆนะครับเราก็ไม่เปลืองในเรื่องของอาหารการกินและโรคภัยไข้เจ็บมันก็จะไม่ตามมารังควานเรา เพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ากระเพาะเนี่ยเป็นที่ที่กักกันโรคไว้อย่างดีที่สุดถ้าเรากินแล้วเราไม่ระมัดระวังพี่น้อง เพราะฉะนั้น ส่วนตัวผมได้อะไรบ้างในช่วงของรอมฎอนพี่น้องครับได้อย่างที่คาดคิดไม่ถึง ผมถือศีลอด แล้วก็จะละศีลอดด้วยกับอินทผลัมแล้วก็น้ำเปล่าแล้วก็กินของหวานบ้างเป็นธรรมดาแต่จะไปกินข้าวเอาซูโฮเป็นตัวแทน ไม่ละศีลอดด้วยกับข้าวหลังจากละหมาดมักริบแล้วไม่กินข้าวจะกินก็เป็นบางวันแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไปกินข้าวอีกทีก็คือทานซูโฮเลย ทีนี้เบาหวานในขณะที่ก่อนที่จะถือรอมฎอนเนี่ย180บางครั้ง200แต่หลังจาก ถือศีลอดแล้วเนี่ยนะครับมาตรวจดูเรากินเราดื่มแรงระมัดระวังเนี่ยก็เหลือเบาหวานแค่108นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้มันจะเป็นประโยชน์กับเราเราไม่ต้องถามเหตุผล ถ้าอัลลอฮฺใช้ให้ก้มหน้าก้มตาทำถ้าอัลลอฮฺห้ามให้เราก้มหน้าก้มตาทิ้งโดยไม่ต้องถามเหตุผลนั่นแหละ รางวัลมันจะได้กับเราอย่างที่คาดคิดไม่ถึงเลยพี่น้องเพราะฉะนั้น ไอ้ประโยชน์ที่จะได้อีกมากมายก่ายกองเนี่ย หลังจากเราได้ถือศีลอดในรอมฎอนไปแล้วเนี่ยอะไรครับมินฮา ประโยชน์ที่เราจะได้นั้นก็คือ อันนะซิยามาซิตตติอายามินมินซาวาเลนบะดรอมฎอนยัสตักมิลูบิฮาอัจรอซิยามินดะฮริกุลลิฮา แท้ที่จริงไอ้ประโยชน์ที่เราจะได้หลังจากที่เราได้ถือศีลอดในรอมฎอนไปแล้ว29หรือ30วันเนี่ย และหลังจากนั้นเราก็ถือศีลอดอีก6วันในเดือนซาวานหลังจากรอมฎอนแล้วจะทำให้เขาเหล่านั้นได้รางวัลอย่างสมบูรณ์ ถึงกับ1ปีด้วยกัน เท่ากับท่านถือศีลอดตลอดทั้งปี และรางวัลเหล่านี้นะพี่น้องมันได้หนึ่งร่างกายก็ดีไม่เจ็บไม่ไข้และทานอาหารก็ทานน้อยและทานข้าวก็ทานน้อยพอทานน้อยเนี่ยร่างกายมันก็สมบูรณ์จะไม่เจ็บไม่ไข้ ก็มาสบักเหมือนกับที่เราได้กล่าวมาแล้วจะบวชหลังจาก อีดแล้วพออีดวันนี้พรุ่งนี้เราบวชเลยก็ได้ ก็มีการขัดแย้งกันบ้างเป็นเรื่องของสุนัตไม่มีปัญหาอะไรหรือภายในสวาน30 หรือ29วันเนี่ยเรา บวชได้จะเว้นกันอาทิตย์ละ2วันไปบวชวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับลากอายาม ลากการถือศีลอด ในสวานมาแลกด้วยแล้วก็บวชในวันจันทร์กับวันพฤหัสที่อามานของเราจะถูกยกไปเสนออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายนี่ได้แล้วนะหนึ่งประการรางวัลเท่ากับเราถือศีลอดตลอดทั้งปี วะมินฮาส่วนหนึ่งของการได้รางวัลอีกในการถือศีลอดในเดือนชะวานอะไรครับ อันนาซิยามัสวาเลน วะซะบานะ กะศอลาติสุนะนิรอวาติบกับละศอลาตินมัฟรูดะวะบะดะฮา เขาบอกว่า การถือศีลอดในเดือนซะวาน6 วัน แล้วก็ซะบานอีกเกือบครบเดือนเหมือนกับการละหมาดสุนัตรอวาติบก่อนบ่ายหลังบ่ายหลังมักริบหลังอิชาก่อนซุบฮี ก่อนละหมาดฟัดดูรางวัลได้เท่ากับอย่างนี้เลยพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับและหลังจากนั้นฟะยักมุลุ บิซาลิกะมาฮะซอลาฟิลฟัรดิมินคอลาลิวะนักเซน และก็ได้อย่างสมบูรณ์อีกเช่นเดียวกันสิ่งที่เขาจะได้ในฟัดดูและช่วงว่าง ที่บกพร่อง ยังไงล่ะครับเช่นเราเนี่ยละหมาด นี่มันมีข้อบกพร่องอยู่ตลอดเวลา ละหมาดสี่รอกะอัตไปนึกถึงว่าเราละหมาดอยู่ในละหมาดสี่รอกะอัตไปนึกถึงในรอกะอัตสุดท้าย ก็บกพร่องไปละ และถามอะไรได้ล่ะ อะไรที่จะมาทดแทนละหมาดของเรา ก็คือการละหมาดที่เป็นนาวาฟิน การละหมาดที่เป็นสุนัตมันจะมา ชดเชย ไอ้ละหมาดที่เป็นฟัดดูที่เราบกพร่อง และเรื่องซะกาตที่เป็นฟัดดูล่ะที่เราบกพร่องไป ไอ้เรื่องการทำซอดาเกาะห์ในรอมฎอน เพราะการทำซอดาเกาะห์เนี่ยพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้กำหนด เพราะฉะนั้นผมเคยบอกกับพี่น้องไปว่าการบริจาคนั้นน่ะอัลลอฮ์ไม่ได้กำหนดเลยนบีบอกว่ามีคนอยู่สี่ประเภท ในโลกดุนยานี้ คนประเภทแรก เป็นบุคคลซึ่งที่เขามีความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนา และ เป็นบุคคลที่ร่ำรวย ทรัพย์สมบัติของเขาก็หมดไปกับ เรื่องที่จะเป็นประโยชน์กับอาคิเราะห์ทั้งนั้นเลย เงินทองมากมายก่ายกองหมดไปกับเรื่องการบริจาคไปในทางของอัลลอฮ์ คนเหล่านี้ได้รางวัลอย่างสมบูรณ์ในวันอาคิเราะห์ได้สวรรค์ชั้นสูงสุดครับพี่น้อง และคนประเภทที่สอง เป็นบุคคลที่เข้าใจศาสนา แต่ยากไร้ยากจนอย่างสุดๆเขาร้องไห้เมื่อเขาเห็นคนแรกเนี่ยได้บริจาคทรัพย์สมบัติของเขาที่เขามีเขาก็ร้องไห้และเขาก็บอกกับอัลลอฮ์ว่าถ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ฉันมีทรัพย์เหมือนกับคนคนแรกฉันก็จะทำเหมือนกับคนคนแรกเพราะฉะนั้นรางวัลของคนคนแรกกับคนที่สองนี่เท่ากันได้สวรรค์ชั้นเดียวกัน นี่ไงพี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องไม่ได้บริจาคในช่วงของรอมฎอนเลยไม่สายนะ นะครับไม่สายครับยาตีมของเรารับการบริจาค พี่น้องครับท่านจะบริจาคน้อยหรือบริจาคมากก็ยาตีมของเรารับเพราะดูแลเด็กยาตีมอยู่มากมายก่ายกองและก็ปลูกบ้านให้กับคนยากไร้คนยากจนและก็ทำมัสยิดและก็โรงเรียนหลายที่โดยการที่ยาตีมทำอยู่ทุกวันนี้ ท่านมีสิทธิ์ในการที่จะบริจาคถึงแม้ว่าท่านไม่รู้ท่านเลอเล่อในขณะที่รอมฎอนท่านไม่บริจาคเลยแต่ไม่สายครับพี่น้องให้เราเตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะอินนัลฟารออิด ตุกมะลูบินนาวาฟินนี่ไงพี่น้อง นะ แท้ที่จริงไอการปฏิบัติฟัดดูนั้นมัน เพราะฟัดดูนั้นน่ะ ทำให้สมบูรณ์ด้วยกับการปฏิบัติในสิ่งที่เป็นสุนัตที่ผมบอกไง ละหมาดฟัดดู5เวลาเราบกพร่องบานเลยเราจะเอาอะไรมาชดใช้ไอ้ฟัดดูที่บกพร่องอ่ะก็เรื่องการละหมาดสุนัต กิยามุลเลนละหมาดดูฮาหลังจากดวงอาทิตย์ได้ขึ้นไปหนึ่งด้ามทอแล้วเราก็ละหมาดสุนัตที่เป็นสุนัตดูฮากลางคืนก็ละหมาดกิยามุลเลนหรือละหมาดตะฮัจญุด แล้วก็ละหมาดที่เป็นสุนัตกอบลียาหลังดีบะดียาหลังละหมาด5เวลาก่อนละหมาด5เวลาไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันไปทำให้ฟัดดูที่เราบกพร่องสมบูรณ์หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพี่น้องฉะนั้น แล้วก็ กมาวารดะซาลิกะอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เหมือนกับ สิ่งที่ ได้มีมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มินวูญูฮินจากหลายแนวทางด้วยกันมุตะอัดดีเดนมีจำนวนมากมายก่ายกอง วะอักซารุนนาซิฟีซิยามิฮีลิลฟัรดินักซนวะคีลาลุน ส่วนใหญ่มนุษย์เนี่ยนะในการถือศีลอดของเขาที่เป็นฟัรดูนั้นมีข้อบกพร่อง แล้วก็มีช่องว่างมากมายก่ายกองฟะยุตายุอิลามายุจบิรุฮูวะยุกมิลุฮูมินันอามานเขาก็มีความต้องการไปยังสิ่งที่จะมาทดแทนเขาเขาก็ถูกทำให้สมบูรณ์ด้วยกับอามาน อะไรครับด้วยการถือศีลอดที่เป็นสุนัต สวาน6วัน อายามุนเบตอีก3วัน วันจันทร์กับวันพฤหัส ในรอบสัปดาห์ที่อามานของเราจะถูกนำไปเสนออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนั้น ก็คือวันจันทร์กับวันพฤหัสแต่มีอามันของคนสองประเภทด้วยกันที่อัลลอฮ์จะไม่รับพิจารณาก็คือ อามันของคนที่ทำซิริกต่ออัลลอฮ์และก็ตัดญาติขาดพี่น้อง ต่อมาครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับถ้าเราเป็นบุคคลที่หลงลืมในการที่จะบริจาคในช่วงของรอมฎอนหลังรอมฎอนจากไปแล้วเรามีสิทธิ์ในการที่จะทำได้คนประเภทที่สามใครครับ คือบุคคลซึ่งที่ รวยครับ ทรัพย์สมบัติเงินทองมากมายก่ายกอง แต่เขานั้นน่ะ พี่น้องครับ ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาเลย เหมือนกับเราเป็นบุคคลที่ อ่านกุรอานและก็ไม่ดูความหมาย พี่น้องครับสุดท้ายก็ทำบิดอะห์ได้สุดท้ายก็ทำซีริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ คนเหล่านี้ทรัพย์สมบัติของเขาก็หมดไปกับเรื่องราวของ สิ่งที่ไร้สาระ เรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์กับอาคีเราะห์เลย คนประเภทที่สามรวยจริงแต่ไม่เข้าใจในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์พี่น้อง และก็ ที่อยู่ของเขาก็คือในวันอาคีเราะห์ก็คือขุมนรก และคนประเภทที่สี่ เป็นบุคคลที่ เนียดว่า ถ้าเขามีเขาจะทำเหมือนกับคนที่เหมือนกับคนที่สาม และเขาไม่มีความรู้เรื่องศาสนา รางวัลของการตอบแทนก็ได้เหมือนกับคนที่สามคือคนที่สี่ ได้นรกตอบแทนในวันอาคีเราะห์ นี่คือพี่น้องครับและใครที่ไม่บริจาคในช่วงของรอมฎอนเนี่ย ก็แสดงว่าเป็นบุคคลที่แย่มากพี่น้อง เพราะอัลลอฮ์ไม่ได้บอกนี่คุณจะต้องบริจาคเท่านั้นเท่านี้เท่าโน้นเมื่ออัลลอฮ์ไม่ได้บอกแล้วเนี่ยพี่น้องครับ มันก็ไม่ใช่ของเราด้วย วะอัมฟิกูมิมมาญะอะละกุมมุสตักลาฟีนะฟีฮิท่านทั้งหลายจงบริจาค นะครับเพราะท่านเป็นเพียงตัวแทนไม่ใช่เจ้าของ เมื่อเราไม่ใช่เจ้าของแล้วเนี่ยและเราไม่บริจาคเลยเนี่ยให้พี่น้องพิจารณาว่าอาคิเราะห์จะได้รับผลตอบแทนอย่างไงครับพี่น้อง ฉะนั้น วากานะอุมัรบินอับดุลอาซีซ รอฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านอุมัร บินอับดุลอาซีซรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ย พี่น้องบอกว่า มันลัมยะยิด มายะตะซอดดะกุบิฮี ฟันยะซุมยะนีมันลัมยะยิดมายุคริยุฮูซอดะกอตันฟิตรลินฟิตรีฟีอาคิรอมฎอนฟันยะซุมบะดันฟิตรี ท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซรอฮิมะฮุลลอฮ์บอกว่า ใครก็ตาม ที่เขาไม่พบ สิ่งที่เขาจะทำซอดาเกาะห์ด้วยกับสิ่งนั้น ข้าวสารก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ก็จงถือศีลอด หมายความว่าใครที่เขาไม่พบสิ่งที่จะออกซอดาเกาะห์ฟิตรอห์ในช่วงท้ายของรอมฎอนให้เขาถือศีลอดหลังจาก จ่ายฟิตรอห์หลังจากวันอีดในวันนั้นไปแล้วนี่คือคำพูดของท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซซึ่งเป็นหลานเหลนของท่านอุมัรบินคอตอบฟาอินนัสซิยามะ เพราะแท้ที่จริงการถือศีลอดนั้นยากูมูมากอมัลอิตอามฟิตักฟีดลิไซยอาต จะมายืนแทนที่นะครับ จะมายืน ตำแหน่งของการให้อาหารในการ ถ่ายบาปและก็สิ่งชั่วร้ายที่เราผิดพลาด กามายากูมูมากอมะฮูฟิลกัฟฟารอติน ไอมานวะกอย ริฮิมา มินันกัฟฟารอตมิสลุกัฟฟารอติลกอตลีวัลวะตอีฟีรอมฎอนวัตตอฮารอเช่นเดียวกันก็จะมาแทนที่หลังจากฟิตรอแล้วเพราะแท้ที่จริงการถือศีลอดนั้นจะมายืนแทนที่ของการให้อาหารในการถ่ายบาปและสิ่งที่เป็นความชั่วเหมือนกับมายืนแทนที่ในการเสียกัฟฟารอของการสาบานหรืออื่นจากนี้จากกัฟฟารอต่างๆเช่นกัฟฟารอในการฆ่าคนหรือการวตีในรอมฎอนหรือเรื่องของเซฮาร์นี่คือสิ่งที่ใครครับสิ่งที่ท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซได้บอกเอาไว้ ฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ วามินฮา ส่วนหนึ่งจากการที่เราจะได้รางวัลนั้นก็คือ อันนะ มุอาวะดะตัสซิยาม บะดัสซิยามรอมฎอนอะลามาตุน อะลากอบูลิซามิรอมฎอน แท้ที่จริง การที่เราเคยชินกับการถือศีลอดหลังจากถือศีลอดในรอมฎอนแล้วเนี่ย เราก็เคยชินกันมาถึงเท่าไหร่ครับ30 วันด้วยกัน เป็นเครื่องหมายอาลากูบูลิซามิรอมฎอนเป็นเครื่องหมายชี้ให้เห็นถึงการตอบรับรอมฎอนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะแท้ที่จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นน่ะพี่น้องทั้งหลายครับ อิซาตะกอบบะละ อามาละอับเดน ในเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ตอบรับ อะไรครับอามันของบ่าวแล้วเนี่ย นะ ว่าฟาก็วัฟฟะกอฮูลิอามัลิศอเลบะดะฮูอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์